สัญญาณความขัดแย้งครั้งล่าสุดเกิด จับตากองทัพว้าประชิดชายแดน
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่เคารพรักทุกหม่องบอนครับ ผมพ่อก็ครูโคก อีกแล้วครับพี่น้องผม ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกทุกหม่องทุกทุกบอนนะครับนะทุกทุกเส้นทุกทุกสาย มื้อนี้มาขยายความต่อจากคลิปที่แล้วครับ จากสภาวะ การแพร่ระบาดของยาเสพติดอันเป็นภัยรุนแรงของประเทศไทยอยู่ในขณะนี้บ่มี รัฐบาลใดที่มีปัญญา ที่ขจัดปัดเป่าปัญหาภัยคุกคาม ที่เป็นผลได้ต่อประชาชนพลเมืองไทยได้นะครับนะ เนื่องจากว่าติดชายแดนไทยทั้งภาคเหนือนะ เป็นดินแดนติดกับ พวกว่าที่กำลังขยายอาณาเขตจากว่าเหนือติดกับจีน ลงมาอยู่ชายแดนไทยข้าม สามใต้นะครับนะซึ่งมีเจ้ายอดศึกนะครับเป็นผู้นำอยู่สามใต้ ข้าม อย่างก่อน ท่าขี้เหล็กเมืองท่าขี้เหล็กแล้วก็ข้าม เมืองเสี่ยงตุงเข้ามาครับ ตามแผนที่ครับพี่น้องผมสีแดงๆก็คือ พวกว่าครับว่านี่เป็นว่าแดง เป็นลูกสมุนของ ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลจีน นะ เขาผลิตยาเสพติดนะครับจนร่ำรวย สามารถซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย และก็ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลจีนในการ ในในด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ ปัจจุบันนี้นะครับบ่แม่นแต่แค่มีโรงงานผลิตยาเสพติดอยู่ตามตะเข็บชายแดนไทย ตั้งแต่อำตั้งแต่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่ลงมาแม่ฮ่องสอนไปครับพี่น้องผมนะ เขายังสามารถผลิตมีโรงงานผลิตอาวุธใส่เองครับนะ ซึ่งถือว่าแน่ที่สุดนะบ่มี รัฐใดในสหภาพเมียนมานี่ที่กล้าต่อกรกับ รัฐว่าพวกกลุ่มว่าติดอาวุธเหล่านี้ได้นะครับ เหตุมันเกิดกับเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ทางทหารไทยนะครับโดยกองทัพภาคที่สาม นะ กองทัพบกนะครับกองทัพภาคที่สาม นะได้เจรจากับพวกผู้นำทางทหารระดับ ว้าใต้ มาปรึกษาหารือกันเรื่องยาเสพติดและกะไทยขอให้ถอนกำลังออกไป เพราะมันลุกทีในผืนแผ่นดินไทย แต่ว่าเบิดกำหนดวันที่สิบแปดธันวาคมนี่ครับถ้าบ่ถอนก็คือต้องเจอกันแน่ แต่รัฐบาลไทยก็ยังหน่อมแนมอยู่ครับล่าสุดภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและ รองนายกรัฐมนตรี เมื่อก่อนเนี่ยบอกด้วยน้ำว้านะเหตุการณ์ไม่เป็นอะไรไม่เป็นปกติดี เราก็ว่าคุยกันรู้เรื่องเพิ่นว่า ไม่ล่าสุดออกมาว่าได้สั่งการ นะให้กองทัพภาคที่สามดูแล เสริมกำลังเพื่อรักษาความปลอดภัยว่าสั่นโอ้ย นอนอ นี่บอกครับหัวหน้าสมชนะ ผู้ที่ควบคุมสมชนะครับคือ สภาพความมั่นคงแห่งชาตินะครับ ของประเทศไทย เป็นได้แค่นี้นะครับพี่น้องผม นะ ขนาดเขายิงเรือประมงไทย พม่าเอง รองโฆษก ทหารของพม่า ได้ออกมาว่าพม่าเฮ็ดถูกแล้วละนะเขาป้องกันประเทศเขา เดี๋ยวลูกล่ำก็มาข่อยก็ต้องยิง แต่วิถีทางที่เขาทำมันมันเกินกว่าเหตุ นะเพราะว่ามันไม่เป็นเป็นมันไม่เป็นไปตามกฎหมายโลกนะครับ ไม่เป็นตามกฎหมายสากล นะ เนื่องจากว่ามันต้องมีการเตือนก่อนนะแต่นี่ยิงรถครับ นะ ไม่ใช่ยิงเตือนแต่ยิงให้ตายก็ตายอีหลีแหละครับพี่น้องผม บาดเจ็บพร้อมจับเรือไปเดี๋ยวนี้คนไทย และก็ลูกเรือสามสิบเอ็ดคนยังบ่ได้กลับสู่ประเทศไทยครับนะ ทางทหารเรือบ่ได้นิ่งนอนใจครับ รัฐบาลบ่ได้สั่งหยังก็แล้วแต่เพื่อศักดิ์ศรีความเป็นทหารเรือ มันอยู่ในจิตในใจมันอยู่ในสมองมันอยู่ในชีวิตชีวิตจิตใจแล้ว สั่งตึงกองกำลังเต็มที่ให้เรือลาดตระเวน หลายลำออกไปลาดตระเวน สวนก็หยังก็แหลมเข้ามาคือสวนแน่ว่าซั่นนะประกาศก้าวหรือคือกันครับเมื่อรองโฆษก ทั้งทหารของพม่าออกมาประกาศจังซั่นนะถือว่าเจ้า เฮ็ดเหิมเกิมจนเกินไปถังว่าแดงก็บ่ได้ย่านไทยแม้แต่นิดเดียวครับ นะ นี่แหละครับเหตุผลมันเป็นแนวนี้ ทั้งทั้งที่ มีด็อกเตอร์บางคนนะครับนักวิชาการบอกว่ามันเป็นเขตชายแดนที่ยังบ่ได้ปักปันเขตแดน แต่ว่าท่าน ด็อกเตอร์พลโทด็อกเตอร์พงศกรรอดชมพู อดีต อดีตรอง เลขาธิการ สภาความมั่นคงแห่งแห่งชาตินี่แหละครับ เพิ่นออกมาเปิดเผยว่าตอนสมัย รัชกาลที่สี่เหมือนครับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่น เพิ่นเก่งทางด้านวิทยาศาสตร์เป็นปราชญ์แห่งวิทยาศาสตร์ของประเทศไทย พระองค์ได้ไปซี้แนะแล้วให้ไปบากต้นไม้ให้ไปบากหินเป็นเขตแดนติดต่อกันระหว่างพวกแถวลาดฉานแถว อันนี้แหละครับบริเวณสันปันน้ำทั้งหลายแหล่นี่เพิ่นไปเฮ็ดไปเบิดแล้ว และและที่แบ่งปันได้ง่ายที่สุดก็อยู่แถวเชียงราย เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนลงมาตากไปเพิ่นเฮ็ดได้เบิดแหละครับ แต่ว่ารัฐบาลไทยบ่เคยคำนึง ถึง พระราชกรณียกิจที่พระองค์ทรงห่วงใยประเทศชาติบ้านเมืองถึงขั้นได้ไปปักปันเขตแดนไปแล้ว ปักปันเขตแดนไปแล้วมันอาจจะบ่มีผู้คนอยู่นะเอิ้นว่าโนแมนแลนด์ว่าซั่นเพิ่นว่า ทำให้พวก กองทัพว้าเนี่ยครับเขามากระจุกโต ตั้งกองกำลังติดอาวุธจากสามฐานใหญ่ๆเดียวนี่เป็นแปดฐานเก้าฐานละครับเสริมกำลังเขามาบ่ได้ขาด เขาใหม่ๆ หวังว่าสิวัดกำลังกันกับ ทหารไทยว่าซั่น แต่ท่านดอกเตอร์พงศกรพลโทดอกเตอร์พงศกร เพิ่นบอกว่าบ่จำเป็นต้องไปหลายดอก นะ แค่เล่นลูกยาวเข้าไปบ่เกินสองลูกเกี้ยงว่าซั่น แต่รัฐบาลไทยคือที่บ่เฮ็ดนะครับนะทหารจะรบก่อนมีคำสั่งของ นักการเมืองไม่ได้เพราะนักการเมืองบริหารประเทศถ้าเฮ็ดไปมันก็ผิดระเบียบผิดวินัยทหาร ต้องให้รัฐบาลสั่งก่อนครับ แต่รัฐบาลจะสั่งไหมล่ะ ว่าจะเจรจากับโน่นโน่นนั่นนี่แล้วเจรจามาเป็นยี่สิบปีสามสิบปีแล้วครับระหว่างกลุ่มชนกลุ่มน้อยนี่พวกว้านี่ก็ไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีเจรจากันมาตลอดครับ เลี้ยงไข่กันมาอยู่หันแหละครับแล้วมันได้ผลไหมจนเขามาตั้งกองกำลังอยู่ ที่ชายแดนไทยรุกล้ำผืนแผ่นดินไทย ไม่รู้สึกอายบ้างหรือที่เราไม่มีมาตรการอะไรที่จะไปขับไล่เขาออกไปนะ นี่แหละคือ มันเป็นแนวนี้ครับผู้โคเก่งว่าแนวนี้อ่ะนี่ เกรงว่านะ อาจจะมีนายทุนใหญ่ที่หนุนพรรคหนุนรัฐบาลอยู่นี่ ไปมีส่วนรู้เห็นเป็นใจและมีรายได้หรือลงทุน กับกลุ่มมิจฉาชีพกับกลุ่มสีเทาแถวบริเวณตะเข็บชายแดนไทย ร่วมทั้งยาเสพติดนำ บอกว่าที่เป็นการค้ายาเสพติดบอกว่าที่เป็นการ ไอ้ยังก่อพวกไอ้มิจฉาชีพแก๊งคอเซ็นเตอร์เหล่านี้นะครับ นะ มีผลประโยชน์ที่เรียกรับกันอยู่กับผู้ใดผู้หนึ่งอยู่บ่ ที่สามารถบงการ รัฐบาลได้ ว่าต้องเจรจาเท่านั้นว่าซั่น มันบ่อึดวิธีการที่เฮ็ดครับนะยิงก่อนค่อยคุยกันค่อยเจรจามันถึงจะเจรจากันรู้เรื่อง แต่บ่กล้าครับ เพิ่นบอกว่ามันมันเสี่ยงเสี่ยงอีหยังก็ดอกกระเดียนั่นล่ะครับขนาดพม่าเขาก็ยังบ่ยอมรับ รัฐว่านี่เลยนะ ได้ไม่คุ้มเสีย แม่นครับได้บ่คุ้มเสีย เปิดศึกรบปั๊บนี่ฐานยาเสพติดที่ถูกทำลายเบิดเลยครับ และก็จะไม่ให้มาเกิดอีกและไม่ให้ผ่านแดนเข้ามาไทยเลยถ้าเกิดสงครามเมื่อไหร่เกิดการรบกันเมื่อไหร่กระสุนนัดแรก หลุดออกจาก ปืนเมื่อไหร่นี่นะ เส้นทางการค้ายาเสพติดและแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะหดหายไปไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่ง รายได้มันหดหายได้ครับสำหรับมิจฉาชีพหรือพวกที่มีอิทธิพล ข้าราชการซั่วๆบางคนหรืออิทธิพลทางการเมือง บางคนเนี่ยมันก็ขาดรายได้ตัวครับ แล้วเขาจะรบทำไมล่ะเมื่อมันไม่มีรายได้เกิดขึ้นเลี้ยงไข่กันไว้แหละก็ส่งซวยกันบ่ดีบ่ นะ ไม่แน่นะครับไม่ใช่เฉพาะชาวว้าเท่านั้นนะครับอาจจะมีคนไทยบางกลุ่มที่เส้นสายไล่ลองดี ไปร่วมหุ้นในการผลิตและส่งค้าขายยาเสพติดร่วมกับว้าก็ได้ ถ้าเขาบ่ลึงบ่คุ้นบ่ชิน เขามาสิมาพยองพ้องขนเหิมเกิมป่านนี้ครับมันต้องมีส่วนรู้เห็นกันละนะครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับจะจริงหรือไม่ไม่รู้แต่ประชาชนมองแบบนี้มันต้องมี อะไรที่จะ ไม่กล้ารบเขาอะแหละแค่จะเอากองกำลังไปวัดกันนี่ไม่น่ากลัวครับ ใส่ลูกยาวลูกฟักเข้าไปสักสองลูกนี่ เบิดละครับ ว่าไต่เบิดแท้ๆบ่ยังแผนอีกต่อไปครับที่รัฐบาลไทยบ่กล้าเฮ็ด ที่เฮามีสัมพันธภาพอันดีที่สุดกับเจ้ายอดศึก รัฐฉานใต้หรือกองทัพ กู้ชาติไทยใหญ่นี่ครับซึ่งเป็นพี่น้องกันกับพี่น้องคนชาวภาคเหนือนะครับเพราะว่าที่เป็นไทยกิเล็กเชียงตุง แล้วนี่เป็นต้นนะครับนั่นอยู่ อยู่รัฐฉานใต้ ซึ่งเขาเอิ้นว่าพวกไทยใหญ่นะครับมีกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่อยู่ พวกนี้จะไม่ค่อยลงรอยกับว้าเท่าไหร่แต่ เขาก็ยังเกรงใจว้าอยู่เพราะว่ามีเพราะว้าเนี่ยมีกองกำลังที่แข็งแกร่งไม่อยากจะรบกัน เขาจึงวางตัวเป็นกลาง แต่ถ้าเมื่อไหร่ประเทศไทย และรัฐกะเหรี่ยงที่อยู่ติดกับประเทศไทยที่เป็นพันธมิตรกันอยู่นี่ เห็นช่องทาง เอาละ ข่อยที่กระนาบโจมตีจากประเทศไทยไป ถ้าเขาถอยไปก็จะถอยไปไหนครับมันก็ต้องถอยเข้า รัฐฉานเลยครับที่ ดอยไตแรงก็มาอยู่ไกลกันน่ะที่เป็นฐานทหารของเจ้ายอดศึกที่เป็นกองกำลัง กู้ชาติไทยใหญ่อยู่นั่น เราก็ส่งอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าไปให้ สนับสนุนเงินทองเข้าไป เสบียงอาหารเข้าไป ผูกมิตรแล้วก็ร่วมมือกับไทยใหญ่ที่เราเคยร่วมมือกันมาโดยตลอดนั้นตั้งกองกำลังให้เข้มแข็งส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยเข้าไป ให้ รัฐฉานเนี่ยครับกองทัพกู้ชาติไทยใหญ่ของเจ้ายอดศึกซึ่งเป็นพวกไทยใหญ่นี่ ประกาศออกมาเลยว่าจะรบกันก็รบกันเลย ไทยกับว้าน่ะ แต่อย่ามารุกรานแผ่นดินชนะ ถ้ามารุกรานเข้าเขต กองทัพกู้ชาติไทยใหญ่เมื่อไหร่ ไม่ว่าจะเป็นหน้าไหนกองทัพกู้ชาติไทยใหญ่ สู้ทั้งนั้น สวนทั้งนั้น เมื่อพวกว่าถือไทยตีทั้งด้านล่างเนี่ยครับที่แตกกระจายมันก็ต้องติดไปใส่แหละครับมันก็ต้องผ่านรัฐฉานกองทัพกู้ชาติไทยใหญ่อยู่ดี ซึ่งเป็นพันธมิตรกับไทย แล้วมันจะไปไหนครับ บ่เหลือครับพี่น้อง เนี่ยเหตุการณ์มันถ้าถ้าจะทำนะครับ แต่นี่แต่ว่ารัฐกองทัพกู้ชาติไทยใหญ่หรือพวกไทยใหญ่รัฐฉานใต้นี่เขาบ่ผลิตยาเสพติด เขาบ่มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เขาบ่มีอาชญากรรมทางเทคโนโลยี บ่สามารถที่ เฮ็ดให้ข้าราชการซั่วๆบางคนหรือผู้มีอิทธิพล สูงๆของประเทศไทยเนี่ยให้มีรายได้พิเศษ รวยเป็นพันล้านหมื่นล้านนั่นเขาบ่มี แนวที่ไม่เฮ็ดจังซั่น ไทยก็ไม่ทำเมื่อไม่ทำก็ไปเข้าข้างว้ามีอะไรคุยกันคุยกัน คันสถานยาเสพติดที่ลุกเข้ามาอยู่ในประเทศไทยได้บ่ครับ ถ้าหากไม่คนไทยบ่รับตาครั้งหนึ่งให้เขาเฮ็ดไว้เลยเนี่ย ทหารเนี่ยเขารู้มานานแล้วแล้วจนว่าเขาเอิ้นประชุมเอิ้นมาตักมาเตือน แต่ก็ทำอะไรไปไม่ได้ เพราะข้างบน เขาน่ะไม่ได้สั่งการ มันเป็นแนวนั้นแหละครับพี่น้องผมนี่คือประเทศไทย พิสูจน์สิครับท่านภูมิธรรมเวชยชัย ถ้าไม่เป็นแบบที่ครูโคกตั้งข้อสังเกตนี่ไม่ได้กล่าวหานะครับ เขาสงสัยว่ามันจะเป็นแบบที่ครูโคกว่านี่ ถ้ามันบ่เป็นจังสันนี่หลีท่านต้องกล้ากล้าวสิครับต้องกล้าสู้กล้าทำลายล้างฐานยาเสพติดที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนเป็นโอกาสดีแหละครับ อีกวิธีหนึ่งท่าน พลโทดอกเตอร์พงศกรรอดชมพู่เพิ่นแนะนำเลย อเมริกาเคยทำกับแถวโคลัมเบีย ลงทุนคือครูโคกว่าเนี่ยคุยเป็นทางลับสักสี่ห้าประเทศให้ความร่วมมือมา จ้างครับจ้างผี เข้าไปทำลายเลยครับบ่เหลือครับไม่เหลือ ไม่มีความผิดไม่ปรากฏผู้ใดผู้นี้มาฆ่ากันอยู่นี่ ว่าอยู่บ่ได้ล่ะครับไปล่ะครับเอาหลักฐานไหนมาล่ะเพราะกองกำลังพวกนี้ ไม่สังกัดชาติใดทั้งสิ้น นะมีวิธีการเฮ็ดอีกเยอะแยะแต่ไทยไม่ทำครับ เป็นอย่างคือว่าทำมันบ่มีแนวเลี้ยงไข่ครับมันบ่มีแนวไล่ได้ที่เข้ามาบอกกันตรงๆนั่นที่ละสงสัยจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า นะถึงบ่เห็น หรือต้องการที่ฆ่าคนไทยแค่นี้บ่พอบ่ครับ ยังที่ฆ่าต่อไปอยู่ว่าท่านรัฐบาลทั้งหลายครับบ่ว่าที่เป็นพรรคแกนนำพรรคร่วม บ่มีผู้ใดออกมาแอนตี้ต่อต้าน ว่ามันบ่ดีแล้ว ยาเสพติดนี่มันรุนแรงเกินไปเราต้อง กำจัดที่ต้นตอไม่ให้ผ่านเข้ามาเลย บ่กี่ชั่วโมงที่ครูโคกเว้าได้มื้อนี้แหละครับวันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับเพื่อน้อมรำลึกนึกถึงพระคุณของ พระมหากษัตริย์นะครับ ที่พระองค์ท่านทรงมี เมตตาต่อพระสงฆ์นิกรปวงชนชาวไทยเป็นล้นพ้นกับกำหนดเป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับวันที่ห้าธันวาคมของทุกปี นะครับผู้ใดพอยังยั่งอยู่กะไปไหว้พ่อเด้อ เอาคือหันมาเรื่องนี้มาอดบ่ได้ครับแต่หันมาสู่สถาบันแล้วก็ขนลุกขุน ขนหัวลุกนะครับบ่เว้าหลายใหญ่ห่าง ความเคารพมันอยู่ที่จิตใจความศรัทธาความ ผูกพันมันอยู่ที่จิตใจครับไม่ต้องใช้คำพูดก็ได้นะครับแต่ว่านี่มาเว้าเรื่องว่า มื้อนี้เองนะครับ พวกว่าในเหิมเกิมหนัก ในขณะที่ยังมีคดีความกันอยู่นี่ว่าถ้าบ่ถอนกำลังออกไปภายในวันที่สิบแปดธันวาคมนี่ บ่รู้ว่าหยังที่เกิดขึ้นล่ะครับก็ยังมีพวกว้านี่ส่งยาเสพติดเข้ามา กองกำลังผาเมืองและกองกำลังทหารพรานที่เออจำตัวบ่ได้ที่สามสิบเอ็ดหรือยังนี่ล่ะ สกัดจับได้ครับ เกิดการปะทะเดือดกัน จับได้แต่ยาครับคนจับบ่ได้ดอกครับนะเขาแล่นเข้าป่าเขาดงไปเบิดล่ะ นะ จับได้ห้าแสนเม็ดครับจิ๊บจิ๊บครับปกติมันต้องเป็นห้าสิบล้านเม็ดผุนมันยังแมน ห้าแสนเม็ดครับ ขนาดกำลังเกิดกรณีพิพาทเขายังบ่ย่านบ่กลัวแสดงว่ามันมี อะไรที่จะมาโชว์กันอยู่หรือเปล่ามีเงินมีคนและมีของด้วยนะครับ แล้วพวกที่โลภโมโทสันเอายาเสพติดเข้ามา ฆ่าพี่น้องประชาชนคนไทยนี่พอหรือยัง พอละบ่ครับเฮ็ดบาปเฮ็ดกรรม ทำลายล้างครอบครัวหลายต่อหลายครอบครัว ทำลายล้าง อนาคตอันสดใสของเยาวชนและวัยทำงาน ไปทุกบ้านทุกหัวระแหงแล้วพอใจหรือยังครับ หรือยังรวยไม่พอ สำหรับคนที่นำเข้าอ่ะครับ หรือผู้มีส่วนเกี่ยวพันสนับสนุนให้ว้านี่ ผลิตยาเสพติดและนำผ่านเข้ามาไทยได้ง่ายๆนี่ พ่อเถอะครับซ้ำนี่มันก็บาปละล่ะ สักวันหนึ่ง ถ้าเรื่องมันแดง ความจริงปรากฏ ลูกหลานท่านเที่ยวหน้าไปไว้ใส่ นะพอเถอะครับนะ นี่แหละครับพี่น้องผมก็เลยมาเว้าสู่กันฟังภาษากองทัพว่านะมันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องหนักใจ นะพอจะขับไล่ออกไปจากแผ่นดินไทยได้แต่ ทหารพร้อมที่จะรบ ทหารเขาเป็นราชสีห์ ทหารเป็นทหารเสือของพระราชาพร้อมที่จะปกป้องอธิปไตย พร้อมที่จะพลีชีพเพื่อชาติ ทุกตารางนิ้วแต่ที่ คนที่คุมทหารอยู่ก็คือรัฐบาล ไม่ได้ว่ารัฐบาลไหนนะรัฐบาลไหนมาก็รัฐบาลนั้นแหละครับเป็นคนคุม ในสมัยที่รัฐบาลไหนเข้มแข็ง ผู้นำรัฐบาลเข้มแข็งรัฐมนตรีว่าการกระทรวง กลาโหม เข้มแข็ง ชาติอื่นก็ถอยร่นออกไปภัยคุกคามก็น้อยลง แต่ว่าช่วงไหนที่รัฐบาลไทยอ่อนแอบ่สนอกสนใจข้าแต่แย่งอำนาจวาสนาบารมีผลประโยชน์กันอยู่ในเมืองหลวง หรืออยู่ทางกระแสการเมืองเมื่อนั้นนะครับศัตรูก็คืบคลานเข้ามา เขาไม่ได้เกรงใจเพราะว่าอาจจะมีคนอาจจะนะผมใช้คำว่าอาจจะ อาจจะมีคนของรัฐบาลหรือพรรคร่วมรัฐบาลหรือใครบางคน มีส่วนรู้เห็นเป็นใจไปเป่าหู นำข่าวเท็จไปเป่าหูผู้นำ ของกองทัพ ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนี่แหละว่าบ่มีหยังดอกที่แท้ทหารเขารายงานจะตายไปแล้วครับ เขาสู้จน เลือดหยดสุดท้ายก็แล้วกันแต่ไม่มีสัญญาณให้รบเขาก็ทำไม่ได้ ได้แต่นั่งตาปีบปีบอยู่ตะลิตนเนาะ ทหารของพระราชา พร้อมที่จะพลีชีวิตเพื่อชาติ แต่พวกที่มีเหยกิจ คือจิตที่มันไม่เป็นโจรน่ะ พร้อมที่จะขายชาติกบฏต่อชาติ มีอยู่ครับมีอยู่ โดยคิดถึงประโยชน์ส่วนตัว ไม่ได้คิดถึงชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ ถ้าประเทศไทยล่มละลาย ล่มลงนี่สถาบันก็ไปพร้อมครับ ปากคุณก็บอกว่าจงรักภักดีแต่การกระทำคุณมันเป็นโจรนะจะจงรักภักดีได้อย่างไร มันบ่ทอซ้ำตาสีตาสาเห็ดหน้าขายขอบเปลือกราคาถูกๆขุดกระปูขุดแง่กินหรอครับ มีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์อยู่บนบ้านทุกบ้าน ก่อนที่นอนไหว้พระและก็หันไปทางพระบรมรูปของพระมหากษัตริย์ไทย ทั้งสิบรัชกาล พระนมก่อนย่อหัตถาพระนมก่อนก้มกราบ สั่งสอนลูกเต้าลูกหลานให้เป็นคนดี จงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ แต่ไอ้พวกที่มีแต่ปากเว้านั่น มันโกงแผ่นดิน มันปล้นชาติมันเป็นกบฏ มันมีส่วนรู้เห็นกับการกระทำที่ ทำให้ประเทศชาติพลเมืองของพระองค์นี่พระสงฆ์นิกรของพระองค์นี่เดือดร้อน กลายเป็นบ้าไปหลายหมู่บ้านแหละครับ ไปเบิ่งย่ามบุญย่ามงานพี่น้องผม เสพยาเสพติดกันเนี่ยโอ้โห ตีกันวุ่นวายแหละครับ ก็มันเมามันบ้าแล้วมันบ่จังหยังเลยนี่ครับขาหอดพ่อหอดแม่ อยากให้คนไทยเป็นอย่างนี้เหรอ ถ้าไม่อยาก ไม่ยากครับถล่มฐานยาเสพติดที่มีอยู่รอบประเทศไทยให้หมดจบครับ เงินบ่มีไม่เป็นไรอาวุธยุทโธปกรณ์ ต่างชาติก็พร้อมที่ยื่นมือมาช่วยเหลือ นะประเทศจีนมันเข้าเสียสนับสนุนรัฐว่าก็จริงอยู่แต่เขาไม่ให้วัดว้าเนี่ยส่งยาเสพติดผ่านประเทศเขาเลยนะ สื่อ ที่เป็นมันพวกออนไลน์เนี่ยครับ นะ อาชญากรรมทางออนไลน์เนี่ยเขาจะไม่ให้เข้าไปประเทศเขาเลย เขาก็ปลอดภัยครับเขาก็ได้ประโยชน์ แต่ไทยเนี่ยครับย่อมได้ทุกคนครับ แม้กระทั่งข้าราชการชั่วๆบางคนยังเป็นผู้ตั้งแก๊งแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความสงบบำบัดทุกข์บำรุงสุขตามที่เป็นข่าวหลายๆข่าวนะครับ มีส่วนเป็นผู้บัญชาการใน แก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยก็มี นี่แหละครับมันแบบนี้ มันรักชาติที่ไหน เทิดทูนสถาบันที่ไหนทำแบบนี้เนี่ย นะ บ่ซ้ำตาสีตาสาย่ายมีย่ายมาขุดขี้ปมขุดแง่กินหรอกครับ อันนั้นเขาจงรักภักดีด้วยหัวใจจริงๆซื่อสัตย์ต่อชาติไอ้พวกที่มีอำนาจวาสนาพร้อมที่จะไม่สู้แม้กระทั่งว้าผลิตยาเสพติดรู้อยู่ไม่ถล่มไม่โจมตี ทหารก็ทำเกินหน้าที่ไม่ได้ มีสมัยหนึ่งครับ นะ พลเอกประวิตรจันทร์โอชาเนี่ยนะครับ สร้างรบเขมร เพิ่นกล้าเฮ็ดครับเพราะว่า นายกมนตรีสั่งให้เฮ็ดเพิ่นก็ยังเฮ็ดได้ มีสมัยหนึ่ง พลเอกสุริยุทธ์เนี่ยครับ ถล่ม พวกว้านี่แหละครับ ฐานยาเสพติดใน ของขุนซาเนี่ยครับเกี้ยงปานน้อล่ะพี่น้องผมเบยน้อเป็นแนวใดน้อผู้เฒ่าพาว่าก็ว่าไปจังซั่นล่ะ เกี้ยงตับเลยครับซัวสิฟื้นตัวได้ แต่ถูกนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคนหนึ่ง เรียกพลเอก สุริยุทธ์บอกตอนนั้น มาว่า over action แล้วทำเกินกว่าเหตุแล้วว่าท่านแต่ทำเกินกว่าเหตุทำไมอ่ะสหประชาชาติ ยู เอ็น น่ะ เขาให้ความร่วมมือเขาสนับสนุนอยู่ กำลังทหารไม่พอเขาจะมาส่งส่งมาช่วยเลย ยู เอ็น น่ะแต่เกี่ยวกับยาเสพติดเพราะรัฐว้าเนี่ยมันเป็นปฏิปักษ์ต่อ ยู เอ็น หรือสหประชาชาติ การใส่กำลังเขาที่ล่ะแต่เจ้าของกำลังบ่มีหรือให้เขาจ้างคนมาถล่มชี้เป้า ย่อมให้เขาผ่านแดนมึงที่ล่ะ เรียบเป็นหน้ากองแต่ตอนนี้ประเทศไทยจะเป็นโคลัมเบียประเทศไทยกำลังล่มสลายเพราะยาเสพติดด้วยมิจฉาชีพคนโกงชาติคนขายชาติคนกบฏ ที่มีส่วนทำให้ยาเสพติดมันทะลักเข้ามาไม่รู้เป็นใคร พี่น้องหู้อยู่แก่ใจนั่นแหละว่ามันที่เป็นจังไหน นะพวกนี้มันสันดานมัน นะแย่ที่สุดนะ ก็อย่างนี้แหละครับคลิปนี้อธิบายแล้วก็กดดันแล้วก็ ระบายไปด้วยความอับคับแค้นนะครับเดินไปทางไหนเด็กนักเรียนเราอุตส่าห์ ฟูมฟักรักทนุถนอมออกมาพอพ้นจากโรงเรียนไปติดยา ความรู้ที่สอนมามันไปไหนหมดจะเอากำลังที่ไหนเอาความรู้ที่ไหนมาพัฒนาประเทศ บางโรงเรียนเนี่ย ติดยาเสพติดตั้งแต่อยู่ในโรงเรียนนะครับ นี่คือประเทศไทย ไม่ให้โมโหไม่ให้ เกิดความรู้สึกที่มัน โกรธแค้นได้ยังไง ไม่ต้องเฮ็ดหยังหรอกครับ แค่แก้ปัญหายาเสพติดได้ รัฐบาลนี่ที่อยู่เป็นร้อยปีก็อยู่ไปครับ ถ้าแก้บ่ได้ก็ถือว่ามีส่วนร่วมตอนนั้นละนะ ประชาชนเขาคิดว่าจังซี่นะนะไม่ได้ปรักปรำนะ แต่ประชาชนเขาคิดแบบนี้ เอาสุดท้าย ขอแสดงความดีอกดีใจกับสาย กับสายหลอดสายเมาทั้งหลายนะครับ โทษยาเสพติดก็ บ่หลายครับเป็นผู้เสพครอบครองบ่เกินห้าเม็ดบ่ต้องติดคุกพี่น้องผมตามสบายอย่าสิพกเกินนั่นเด้อ กับยาสิเขาไป หยังก็ล่อซื้อได้เม็ดเดียวก็ติดคุกได้นั่น ราคาก็ถูก แล้วก็บ่มีแนวโน้มครับเพราะว่าตอนนี้ไทยกำลังสิเจรจาอยู่ครับกับว่า บ่กล้าตัดสัมพันธ์ดอกยาเสพติดบ่ขาดตลาดดอกครับ สายเสพทั้งหลายดีใจคือเก่าครับเด้อ โอ้ยเบิดคำสิเว้าพี่น้องเอ้ย <laughs> สนุกว่าเออเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับขอบคุณและสวัสดีครับ